สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมินเพชรยนต์นะคะ วันนี้มินอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้นะคะถือโอกาสดีนะคะ มาอัปเดตรถนะคะที่อยู่ในเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะมีมากกว่า ห้าร้อย คัน ให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับโซนตรงนี้นะคะที่มินอยู่นะคะ จะเป็นโซนในส่วนของโซน C ของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ จะเป็นรถในส่วนของรถ เอส ยู วี นะคะ เอ็ม พี วี นะคะ เจ็ด ที่นั่งแล้วก็ ห้า ที่นั่ง ให้กับลูกค้าได้รับชมกัน ใครกำลังสนใจหรือมองหารถรุ่นไหนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า สองจุดสี่ นะคะ เป็นเครื่องยนต์มีทั้งระบบตัวเบนซิน ดีเซล แล้วก็ตัวไฮบริดด้วย เดี๋ยววันนี้นะคะมาแนะนำให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ อย่างแรกเลยใครสนใจกดติดตามนะคะ ทิ้งช่องทางการติดต่อหรือโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลย อย่างเช่นคันนี้นะคะที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ จะเป็นคันที่เป็นของ Honda นะคะ เอช อาร์ วี ตัว อาร์ เอส นะคะโฉมปีใหม่ด้วยได้สีเทาดำนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครหารถที่ใช้ดีออปชั่นเน้นๆแบบนี้นะคะ จัดมาให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีคันเดียวในร้านนะคะที่เป็นสีเทาดำนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ราคาอยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวไฮบริดนะคะลูกค้ามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ซีซี นะคะ ถ้าเป็นตัวที่ รองลงมาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Honda นะคะเดี๋ยวมิ้นดูนิดนึงนะ ตัวนี้เป็น Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล เหมือนกันนะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ลูกค้าเครดิตดีนะ จัดฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ ใครรายได้ประมาณ สอง เท่าของค่างวดนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้รถนะคะ ดีๆไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าออกรถตอนนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลยนะคะสำหรับคันนี้หนึ่งเดียวในร้าน สวยจำๆแบบนี้นะคะ กับเจ้าตัว Honda เอช อาร์ วี นะคะตัว หนึ่งจุดแปด นะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ ตัวนี้นะ บอกเลยว่ามีคันเดียวในร้านไมล์น้อยที่สำคัญได้สี ฉูดฉาดมากๆสีส้มเป็นสีพิเศษนะ ลูกค้าแต่จริงๆคือสวย ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีแดงนะคะล้อมงล้อแม็กนี่คือสวยเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะลูกค้า เป็นสีอ่าเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถตัวนี้สวยมากลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้ดูด้านหลังบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยใครหารถที่ ออปชั่นดีๆนะคะ แล้วก็สีสวยๆไม่เหมือนใครนะคะ ลูกค้าคันนี้เลย เอช อาร์ วี นะคะ สวยมากด้านหลังนี่คือ ไฟ แอล อี ดี ไฟถอยกล้องถอยมีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้นะได้เป็นตัว อาร์ เอส ด้วยนะคะ สวยครบเลยนะคะ ใครสนใจหาอยู่นะคะ ลูกค้ารีบทักเข้ามานะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์ เก้าหมื่น ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะคะ คันนี้นะคะมีระบบซันรูฟอะไรมาให้ด้วย อีกหนึ่งค่ายนะคะของ Toyota นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ขายดีไม่แพ้กันนะ กับเจ้าตัว Toyota Corolla Cross นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ กับเจ้าตัว Hybrid Premium นี่ ตัวนี้นะคะได้ชมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครอยากได้รถออปชั่นดีนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้อัตราความประหยัดอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ด้วยกันนะคะ และที่สำคัญคันนี้ราคานะคะ อยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อปนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนี่ ไฟหน้าแบบว่าสีฟ้าแบบนี้นะคะ นี่คือเจ้าตัว Honda อ่ะ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ตัว อ่า ระบบ Hybrid นั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมัน แล้วคือภายในเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเลย คันนี้นะคะใช้งานดีนะลูกค้า อ่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็คือเป็นเจ้าตัว เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว อาร์ เอส เหมือนกันนะคะ มีสีดำแล้วก็เมื่อสักครู่ที่ดูกันก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ มีให้เลือกสองเฉดสีนะคะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ หรือลูกค้าอยากได้สีขาวตัว เอช อาร์ วี มีเหมือนกันนะ เอช อาร์ วี มีโฉมปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้าปีใหม่ๆ ใหม่น้อยๆนะคะ ใครกำลังอยากหาหรืออยากได้อยู่นะคะ คันนี้ก็คือสวยเลยนะคะ เดี๋ยวคันนี้บอกราคาอีกรอบนึง เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาดูดีไซน์ออปชั่นนะคะ ตัวรถสวยงามมากนะคะ คันนี้นะคะ ด้านบนไม่มีซันรูฟนะ กับเจ้าตัว เอช อาร์ วี หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี อี แอล โอ้โห ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่สี่หมื่นนะคะ ขาย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นี่ ล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นลายเฉพาะเลย สีดำเงาทูโทนแบบนี้นะคะ ดีไซน์กระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ดีไซน์เปลี่ยนนะคะ ตัวนี้นะ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ โฉมเปลี่ยนไปนะคะ สวยขึ้นนะ และที่สำคัญตัวนี้นะ มีสีเดียวนะ ไอมีสีขาวสีเดียวนะ ถ้าเป็นโฉมตัวนี้นะคะ ใครกำลังมองหาเจ้าตัว เอช อาร์ วี อยู่นะคะ ต้องรีบนะคะ นี่ด้านท้ายก็คือดีไซน์เฉพาะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ สวยครบนะคะ ออปชั่นจัดมาให้เต็มนะคะ กับราคาที่แบบว่าหาจากป้ายแดงไปครึ่งเลยนะคะ สนใจเดี๋ยวลูกค้าแคปหน้าจอนะ แต่ว่าหน้าจอนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะบอกก่อนเลยว่า เอ่อทะเบียนขอโทษนะคะ ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เมื่อสักครู่ มาดูในส่วนของรถ อ่า ในส่วนของพวก Fortuner นะคะ เราก็มีนะคะ ลูกค้าใครมองหา Fortuner อยู่นะคะ มีตั้งแต่ตัว สองจุดสี่ วี สองจุดแปด วี นะคะ มี Leader Legender มีนะคะ อย่างเช่นสีดำคันนี้เนี่ยคือลูกค้าได้เป็นตัว อ่า Fortuner นะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี นะคะหนึ่งล้านห้าแสนบาท ขอโทษพูดผิด เป็นตัว Leader นะคะหนึ่งล้านห้าหมื่นนะคะ หรืออยากได้ตัวที่เป็นออปชันที่ อ่ะ นี่ อย่างตัวนี้นะคะ สวยมากคันนี้ลูกค้า คันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ตัว Elegant ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ไมล์เก้าหมื่นนะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อนะคะของตัว มิว เอ็กซ์ แต่ว่าตัวนี้นะคะลูกค้า ได้ชุดแต่งนะ เขาแต่งมาให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้สวยนะคะ ได้ชุดแต่งมาให้นะคะ แต่งมาจากศูนย์ สเกิร์ตรอบคัน ล้อมงล้อแม็กนะ ซุ้มล้อนี่แต่งสวยเลยนะคะ ใครอยากได้คันนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์น้อยด้วย ได้ส่งปีใหม่ด้วยนะคะลูกค้า กับคันนี้นะคะ ทะเบียนนี้เลยลูกค้าแคปหน้าจอได้นะคะ เซ็นเซอร์กล้องถอยหลังมีมาให้ไฟถอยไฟสปอตไลท์นี่ด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลย ด้านบนก็มีครีบฉลามนะคะ แบบ shark fin มีสปอยเลอร์หลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันนี่สวยมากลูกค้า ถ้าสนใจอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ลูกค้านี่มาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้ หรือเป็นตัวนี้นี่ ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นมีสีขาวตัว สองจุดสี่ วี นะคะลูกค้า ราคาดีงามนะคะ ใครสนใจนะ รีบนะคะ ต้องรีบทักเข้ามานะคะ หรือใครอยากได้ตัว รถเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นของตัว มิว เอ็กซ์ เครื่องยนต์ สามพัน เรามีนะ ตัวนี้ สองจุดสี่ วี ปี สิบเก้า นะคะ ขายกัน แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้า คันนี้ตัว สองจุดสี่ วี แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ ตัวหน้าก็คือเป็นโฉมแบบนี้นะคะ สวยๆ แน่นๆ แบบนี้เลย สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ของตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ นี่ ตัวนี้โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าได้โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ กับราคาอยู่ประมาณ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัวเนวินะ คันนี้นะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจนะคะ ลูกค้าดูรถรายละเอียดทุกรุ่นนะคะ หรืออยากได้เป็นเก๋งนะคะ หรือรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง รถกระบะ รถตู้เรามีเยอะเลยนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากมาย ใครสนใจดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นรีวิวให้ดูประมาณเท่านี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้ สำหรับวันนี้เรามิ้นลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ